สวัสดีนะจ๊ะ Tutaphafan จ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่งค่ะ อยู่เฮียนเอยเดี๋ยวนี้ ก็ตอนแลงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันเป็นอากาศดีอยู่ ก็อยู่นำสวนหลังบ้านคือเก่าจ้ะ อันนี้เอ้ยกะมื้อนี้เออเอ็ดแต่เอ้ยกะกินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ กินข้าวแล้วก็พอดีมื้อนี้เราอันอายอายแฟนเอ้ย Tutaphafan มากินข้าวนำสหเมียนี่ค่ะเพิ่นก็ได้ เพิ่นผ่านมาเพิ่นเลยมาหาเพิ่นไปเยี่ยมอันป้าเพิ่นเพิ่นเลยแวะมา เอ้ยก็เลยชวนเพิ่นอันกินข้าวนำเพิ่นก็เอาได้เพิ่นว่าก็เฮ็ดอาหารให้กินแล้วก็เฮ็ดอาหารให้กินก็เฮ็ดแต่เฮ็ดทอดทอดมันฝรั่งเนาะจ้ะเนาะทอดมันฝรั่งแล้วก็สลัดเอ้ยเฮ็ดแล้วก็เนื้อ แล้วก็กินแล้วก็มีอาหารอันหวานก็ไอศกรีมก็อยู่นำช่องแข็งเอ้ยค่ะเพิ่นก็กินเรียบร้อยแล้วก็เอ้ยก็เลยต้มกาแฟ ต้มกาแฟดื่มเนาะต้มกาแฟดื่มแล้วเพิ่นก็เลยสหเมียเนี่ยค่ะ เอ้ยก็เลยอันเก็บของ เอ้ยก็เก็บของอันถ้วยจานอันแต่เข้าเครื่องก็เปิดเครื่องล้างจานเนาะค่ะเนาะอันเรียบร้อยก็เคลียร์หันเคลียร์ให้แฟนเอ้ยก็เลยอันเก็บโต๊ะเก็บแต่ซ้อยเข้าไปนำอันมองอันไว้อันมองไว้อันมองเก่าเพิ่นมองโต๊ะมองเก้าอี้เพิ่นก็เลยไปเบิ่งโทรทัศน์มันเอ้ยก็เลยมานั่งอันคุยกับพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยแด่เนาะค่ะเนาะคุยกันตามประสาอันคลิปนี้ก็คลิปก่อนนอนเนาะคุยกันม่วนๆก็เออรดน้ำต้นไม้นำเอ้ยก็รดน้ำต้นไม้แล้วเมื่อกี้นี้เอ้ยก็เลยมานั่งอยู่นี่ก็เลยเห็นอากาศดีนกพันฮ้องหลายๆค่ะเอ้ยก็เลยมาเออเหมาะว่าอากาศเย็นดีอากาศพอดีคักก็ลมเบาๆได้ได้จ้ามันก็ได้ก็มานั่งสมมันพี่ดอกไม้อันสะอ่อนเพิ่นนี่ค่ะอยู่เนี่ยข้างข้างๆเอ้ยนี่นะสะอ่อนมันกำลังบานสะอ่อนสีสันเพิ่นวันนี้คลิปนี้เอ็ดแต่ใดมื้อนี้มื้อนี้เอ้ยก็เอ็ดแต่เอ้ยก็พาน้องชมพู่ออกไปขี่รถอันมอเตอร์ไซค์ซิ่งเนาะ <laughs> คำว่าภาษาม่วนๆบ้านเฮาก็ได้ไปขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งตอนเช้าๆค่ะเพราะว่าอากาศดีอยู่แล้วเลยจากนั้นเอ้ยก็เอ็ดแต่กลับบ้านเนาะค่ะเนาะแล้วก็เลยมามาผูกอันอันดับแรกนี่เอาที่เอาน้องมอเตอร์เอาอันน้องชมพู่ไปขี่อันตอนเช้านี่เพราะเตอเพราะว่าเอ้ยเอ้ยอยากทดลองอันอันนั้นน่ะจ้ะที่ติดกล่อง โมบิลเอ้ยนี่นะเอ้ยถ่ายเจ้าเทื่อมัน เอ้ยว่าสิเอ้ยว่าสิมัดแล้วบ่ได้มัดจักเทื่อมื้อมื้อวานก่อนเอ้ยแล้วมามัด มัดแล้วแล้วเอ้ยแล้วมาอันเอาไปเอาพันไปขี่ออกตอนเช้า พันก็ขี่ดีแต่ว่าพันยังเบี้ยวอยู่ค่ะพันยังเวลามันตกหลุมตกหลุมแล้วมัน อันโมบิลเฮาสิอันไปทางซ้ายไปทางขวาอันก้มหน้าแด่ไปทางหลังแด่สินี่นะ แต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ค่ะว่าเป็นทางเรียบๆนี่ค่ะ ก็ขี่พันไปก็ เหิงอยู่เด้อค่ะมื้อเช้านี่ค่ะ แล้วก็เลยกลับมาอันกลับมาเฮือนแล้วก็เลยมา มาเอ็ดพันใหม่มาผูกพันใหม่รอบที่สองรอบที่สองนี่เอ้ยเก่าออกไปขี่รอบนี้ใช้การใดค่ะ แต่ก็ว่ายังหลวมอยู่แต่ว่าถ้าน่ะมัดแน่นๆนี่มันต้องหาอุปกรณ์อย่างอื่น เอ้ยกำลังเอ้ยก็กำลังหาอยู่เอ้ยก็เพราะว่าเราเอาไปมัดแล้วมันแต่ว่าเวลาถ้าเราขับเราเคลื่อนเนาะ มอเตอร์ไซค์มันสิกระเทือนแล้วมันสิ กล้องมันสิค่อยๆอันเซซ้ายเซขวาสิค่ะแต่ว่ารอบสองนี่ใช้ได้ค่ะยังเอ้ยก็ถ่ายลงคลิป รอบสองนี้เพิ่นสิอยู่ตัวอยู่ตัวทรงตัวได้ดีอยู่ ก็รอบที่สามนี่ก็ว่าน่ะลองเอ็ดจังเนาะอันนี้บ่ได้เอ็ดมื้อนี้ดอกค่ะหาอุปกรณ์มัดมันก่อนเพราะว่าเราต้อง มันมัดใส่อัน เสื้อเตเสื้อนำอันที่ว่าอัน ของมอเตอร์ไซค์น่ะค่ะพอดีแฟนเอ้ยเอ็ดที่ว่ามันเป็นอัน เป็นเหล็กขึ้นมาแต่ว่าเวลาเวลาถ้ามันตกหลุมตกที่มันสิกระเทือน หรือว่าเออต้องหาผ้าหรือหาเตอมามัด ให้มันให้มันได้ที่ก่อนนะว่าแต่ก็ว่ารอบสองนี่ใช้ได้เอ้ยก็พอใจแล้ว อันนี้ที่ว่าที่ว่างานเอ้ยออกเอาน้องชมพู่ออกไปอันทดลองก็สองเทื่อนะคะรอบแรกก็รอบที่สองนะคะรอบที่สามนี่ก็ยังบ่ได้ทดลองเพราะว่าต้องมาหาอุปกรณ์มัดก่อน อันนี้ก็เลยเล่าให้ฟังค่ะอันนี้ก็ ว่าเอ็ดแต่แน่พวกนี้สำหรับไอ้ Tutaphafan เนี่ยค่ะเด้อนะฮ้อนล่ะ แล้วก็มีเตอค่ะกลับมาบ้านแล้วก็เอ็ดหันเอ็ดนี้เนาะค่ะก็ พอดีอัน อายเอยของเอยอายของอันแฟนเอยตุ๊กตาเพิ่นมาหา ก็เลยเอ็ดกับข้าวก็นั่งคุยกันเนาะค่ะเนาะมันก็หมด เวลาไปเพราะว่าเราก็คุยกันนานๆเจอกันทีสินี่นะ ก็คักค่ะม่วนไปอีกแบบนึงคือบรรยากาศครอบครัวมื้อนี้ก็ได้ อันนี้ก็ พันเหมือแล้วแล้วก็เอ็ดหันเอ็ดนี้แล้วก็นั่งคุยกัน เออก็เลยเล่าให้ฟังค่ะอันนี้ก็คลิปนี้ก็คลิปสบายๆค่ะ ฟังเสียงนกฮ้องเนี่ยค่ะ มันมีแหงเด้อค่ะฟังเสียงนกฮ้องอันนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สไตล์เอ้ย Tutaphafan ณหลังสวนค่ะคุยกันละอันหลังกินข้าวคลายเครียด แล้วก็นอนหลับฝันดีด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ